ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพอผมครับกับหมิงพันธุ์เขา และหมิงพันธุ์เผือกโคคนเลี้ยงควายครับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือแปลงนะครับกขยี่สิบสี่นะครับหรือว่าสกลเจ็ดสองนะครับ หลังจากที่ระบายน้ำไปหลายมือนะครับ น้ำพึ่ง พึ่งบกนะครับนี่ครับ จากได้น้ำซ้ำนี่นะครับพ่อ เอาจอเอแจะนะครับ <coughs> เพื่ออยู่ในระยะการแตกกอนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะ เอ่อสี่ห้ามือเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาอ่อยนะครับ นี่ครับผมจะเอาน้ำไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ให้มันเห็นดินเนี่ยจักหน่อย นะครับเพื่อป้องกันกระปูกินเขาเนี่ย แล้วก็ให้เพิ่นแตกกอนะครับ นะครับสำหรับกขยี่สิบสี่หรือว่าสกลเจ็ดสองนะครับ ส่วนข้างบนก็ ปักดำข้าวเจ้าหอมสยามไปแล้วครับเห็นสีเหลืองๆเขียวๆอ่อนๆนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ไถให้นี่นะครับ ให้นี่จะปักดำ ข้าวเหนียวกีบเดียวครับคิดว่าแถวนี้นะครับ ไปหั่นให้หน่อยนึงนะครับกับอยู่ข้างคุณนะครับ น่าจะร่วมๆกัน เอ่อ ไร่หนึ่งนะครับว่าจะปลูกข้าวเหนียวกีบเดียว นะครับสองไฮกับอีกน้อยหนึ่งครับ ครับประมาณไร่หนึ่ง อันนี้ไถ ไปแล้วนะครับจะเหลือจะขาด มืออื่นนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ มีอยู่สองโจทย์นะครับโจทย์แรกก็คือ กขหกต้นเตี้ยน่านหาเก่าเบอร์สิบแปดนะครับ โจทย์ที่สองก็คือ เอ่อหอมปากกาลำดวน นะครับแต่ว่า ส่วนโตนะครับ ก็อยากจะลองเอา นานหาเก่ามาใส่เบิ่งนะครับเพราะว่าพี่กายนี่ใส่กขยี่สิบสี่นะครับสำหรับไฮนี่ ประมาณไล่ ไล่กับงานหนึ่งคนนะครับมันยาวๆนะครับ ยาวๆนะครับน้ำกะ กำลังพอดีนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาดำหน้าแรงนะครับหลังจากช่วงเช้า ไถแล้วก็นี่ครับไถสองไฮ อันนี้ก็เพิ่งขาดแล้วนะครับตอนนี้ประมาณสามโมงแรงนะครับ ครับก็จะไถไว้ ขาดไว้มือหนึ่งนะครับมือที่สองจึงได้ดำ แต่ว่ามันเหลวไว้เนี่ยก็เลย จะดำหน้าแรงนะครับ ให้นี่กับพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ คาดว่าจะใส่กาอยู่ประมาณ เอ่อหกสิบ มัดนะครับเพิ่น มาถอนให้กับมัดบ่ใหญ่ปานใด นะครับกับบ่น่าจะเกินเจ็ดสิบละกันนะครับ ให้เพิ่นถอนให้ร้อยหนึ่งนะครับ นะครับร้อยมัด เอ่อปีกายนี่ มัดกาเจ้าของนะครับ เปิดอยู่ หกสิบมัดครับ นะครับ เปิดอยู่หกสิบมัด แต่ว่ากาก็จะเป็น <coughs> เอ่อกากีบแน่นะครับ แต่ว่าตัวนี้กาจะบ่กีบปานใด นะครับ ผมจะ เอ่อประมาณการว่า น่าจะประมาณ บ่เกินหกสิบนะครับ นะครับ เดี๋ยวดำไปกับหูนะครับ นี่ครับ พื้นที่กับประมาณไร่หนึ่งนะครับสำหรับน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ ก็จะ ฟังนี้นะครับวันนี้ก็จะดำ ข้าวเหนียวกีบเดียว นะครับณตอนนี้ลงมือปักดำไปแล้ว เอ่อ แปดสายพันธุ์นะครับทั้งหมดตอนนี้ดำไปแล้วหกสายนะครับ จะมี ข้าวเจ้าหอมเวชสันตละนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นะครับ บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่นะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับ จะอยู่อีกธงหนึ่งน้ำกันนะครับ ข้าวข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์ นะครับ เราก็กขยี่สิบสี่หรือว่าสกลเจ็ดสอง นะครับ ก็คืออยู่ไฮนั่นนะครับ แล้วก็ข้างบนน้ำนะครับ ก็จะมี <coughs> ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ ให้นั่นขึ้นไปพุ่นนะครับ แล้วก็จะ มีนานหาเก้านะครับดำจากไฮพุ่นออกมานะครับ ก็คาดว่านานหาเก้าปีนี้จะเพิ่มปริมาณเป็นจักประมาณสามไฮนะครับ จะมีอยู่ข้างบน ที่พาพี่น้องไปชมนะก็ไฮหนึ่ง นะครับไฮยาวๆสามหล่องหน่อยนะครับ ครับเป็นไฮหนึ่งขันน้ำบ่ถึงนะครับ แล้วก็จะเป็นไฮนี่ นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเป็นไฮนี่นะครับ ก็เพื่อ เอ่อตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะว่า เอ่อเพาะปลูกหรือว่า ดำแต่สายพันธุ์ที่มัน ราคาแรงราคาแพงนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ราคาบ่แม่นปัจจัยนะครับ หรือว่าบ่แม่นประเด็นหลักสำคัญนะครับ อยู่ที่ความต้องการของพี่น้องนะครับ พี่น้องต้องการสายพันธุ์ใด นะครับ ผมก็ยินดีและก็ พร้อมที่จะ ทำการปักดำและก็แบ่งปันให้นะครับ น่านหาเก้าพี่กายนี่ก็ดำอยู่ประมาณ สองไฮนะครับ สองไฮกับอีกงานหนึ่ง ก็จะมีไฮนี่แล้วก็ไฮอีกธงหนึ่งที่ผมดำเวชสันตละนะครับ แล้วก็จะเป็นไฮที่ดำแล้วก่อนหนานะครับ สองไฮกับ งานหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ว่าจะเพิ่ม เพิ่มไฮนี่ นะครับ ก็คือเอาไปแทน แปลงนั่นนะครับ ก็จะประมาณไร่หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณ สามไร่ นะครับสำหรับน่านห้าเก้า ปีกายนี่น่าจะประมาณสองไร่นิดๆนะครับ อันนี้ก็ เอาใจ เอฟ ซี แฟนเพจ นะครับ สายน่านห้าเก้านะครับส่วน ข้าวเหนียวกีบเดียวก็จะตำให้นี่นะครับ กับ ให้ทัดไป นะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่า ข้าวเหนียวกีบเดียวกับ พี่กายในพี่น้องเพิ่นกะ กลุ่มวิสาหกิจเพิ่นมา มาเหมาเอานะครับ ก็ <coughs> เลยบ่ได้แบ่งปันหลายได้แบ่งปันไปให้อีพ่อทั้ง น่าจะหนองบัวลำภูนะครับท่านจำบ่ผิด นะครับอำเภอโนนสังนะครับ ครับสี่สอบนะครับนอกนั้นก็ พี่น้องเพิ่นประสานมาแล้วก็เพิ่นเอาไป ปักดำนะครับของวิสาหกิจชุมชนครับก็เลยแบ่งปันให้เพิ่นไป นะครับปีนี้ก็ว่าจะดำ ประมาณ ได้หนึ่งนะครับพอได้ เอาไว้เฮ็ดแนวแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งปัน นะครับก็ถือว่าน้อยสุดนะครับก็แต่ละสายพันธุ์ผมก็จะพยายาม เอ่อ ตามสุดให้มันได้ไร่หนึ่งนะครับเอ่อหอมผกาลำดวนก็จะ ให้มันได้ไร่หนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น แปลงที่ตกกาไว้พุ่นละครับมันจะมีสองไร่ก็คือจะประมาณไร่หนึ่ง นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เกรดนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจ นะครับได้รับทราบนะครับความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ